สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับ Ford Ranger นะครับ Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับ ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ มาครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ลูกค้าเลือกตกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกสกู๊ปนะครับเป็นทรงฟิตนะครับ เป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์นะครับ เป็นม้ามัสแตงนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับ ตัวสัญลักษณ์ลูกค้าเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแรดรูปวัวกระทิงหรือรูปม้านะครับ เลือกสีได้ด้วยเช่นกัน กระเถิบลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไฟหน้านะครับ เราได้อัปเกรดนะครับ เป็นไฟมัสแตงนะครับ แบบเต็มระบบนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟนะครับวิ่งกลางวันนะครับ พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีไฟคีบมัสแตงนะครับ พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็วงแหวนนะครับ เป็นทรงกลมนะครับ ลูกแก้วเป็น blue eye ชุดแต่งนะครับ ลูกค้าเลือกนะครับ เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เลือกไฟนะครับ เป็นตัวเต็มช่องนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นสีดำด้าน เพิ่มเติมนะครับ ก็คือไฟตัดหมอกนะครับ กระเถิบมาที่ข้างตัวรถก็ซุ้มล้อนะครับ ที่มากับชุด F อันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดนะครับ ล้อนะครับก็เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับ พร้อมยางแม็กซิเจ็ดร้อยนะครับ เป็นยาง เอ ที วิ่งได้ทั้งทางเรียบนะครับ แล้วก็ลุยได้ ตัวก็ตัวแก้มนะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะมีไฟที่แก้ม ราวหลังคานะครับ เป็นสีดำด้าน กันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ ขาดไม่ได้เลย ตัวสติกเกอร์นะครับ กราฟิกรอบคัน ครอบฝาถังน้ำมัน แล้วก็ roll bar เหล็กนะครับ ของ Outlander สวยงามเลยนะครับ ท้ายรถนะครับก็เป็นครอบไฟท้ายนะครับ เบ้ารองนะครับ มือเปิดท้ายนะครับ ทรงปลายดาบนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเหล็ก ตัวนี้ก็เป็นของ Outlander นะครับ มาพร้อมห่วงลากแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูท้ายแบบเต็มๆ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะครับ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับ หรือสามารถโทรมาพูดคุยนะครับ เรื่องอุปกรณ์การแต่งรถนะครับ ในแต่ละรุ่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ยังไงนะครับ ก็ต้องรบกวนคุณลูกค้านะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ของก๊อฟด้วยนะครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ